พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ
จำได้ไหมครับก่อนที่ไปทำ อ่าที่สวนจตุจักร ไปทำ ร้านร้านแรกเป็นร้านมังสวิรัติไปทำด้วยกัน มาอางคุณจำลองผม ใช้ต้นอ้อย เป็นมัดๆนะ ใช้ต้นอ้อยเป็นมัดๆไปทำเป็นเสาแล้วก็กางเต็นท์ขายอาหารมังสวิรัติ
ข้าจะขอนอบน้อม
ผมไม่ใส่รองเท้าขึ้นรถเมล์คุณจำลองบอกว่า ไม่ต้องไม่ใส่รองเท้าผมไปใส่รองเท้าด้วย <laughs> โอเคครับแข็งแรงดีคุณจำลองนะ
นำคำสอนแห่งพุทธ
ถ้ามีคนบอกว่าให้อยู่เป็นล้านละเป็นหมื่นหมื่นปีจะเอาไหม
วายวนนิวรณ์
โอเคครับ
เมตตาสั่งสอนคนทันเทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมต
สวัสดีหลานๆทุกคนครับ ทุกคนลุงจำลองมาเยี่ยมแล้ว
ถ่ายรูปกับลุงนะถ่ายรูปกับลุงนะถ่ายรูปกับลุงนะ เดี๋ยวเราส่งให้ ลุงไปลงเข้าลุงไปลงเข้าด้วยลุงไปลงเข้าด้วย ลุงเข้าไปด้วยดิลุงเข้าไปด้วย ลุงไปลงอยู่ข้างลุงลุงไปลงอยู่ข้างลุง ขอแด่องค์สัมมาสัมพุทโธ